อีกมื้อหนึ่งนะฮะ เห็นใส่ชุดซ้ำเนี่ยไม่ใช่กินทีเดียวนะ ก็เป็นมื้อ ก่อนตอนเย็น จากคลิปที่แล้ว และนี่คือมื้อเย็นของผม มื้อเย็นนะฮะ เป็นจะเรียกว่าอะไรดีอะปอเปี๊ยะเวียดนามแล้วกัน ปอเปี๊ยะเวียดนามมังสวิรัติ ไส้โปรตีนเกษตร ชื่อมันยาวไปว่า แต่ไม่เป็นไร ก็ ชื่อไม่สำคัญนะ สำคัญที่ว่ากินได้หรือเปล่า
ว้าว
ก็ หน้าตา ประมาณนี้ กินคู่กับผักสลัดนะฮะ คือปอเปี๊ยะ เวียดนามเนี่ยทำง่ายมาก คือหนึ่งต้องมีโปรตีนเกษตร โปรตีนเกษตรก็ที่ผมเลือกเป็นเม็ดๆนะ วิธีทำก็เอาไปต้ม แล้วก็ เอา แผ่นปอเปี๊ยะ เวียดนาม มาห่อวิธีการทำไส้นะฮะก็ปรุงนิดหน่อย เอาโปรตีนเกษตรที่ต้มสุกเนี่ยฮะ มาผัด กับน้ำมันงานิดนึง แล้วก็ใส่งาดำและงาขาว แล้วก็พับกินเท่านี้แหละฮะเป็นชิ้นๆ วันนี้ผมก็ทำมา 1 2 3 16 ชิ้น ถ้าใคร ชอบกินคลีนเลยเนี่ย ไม่อยากได้โซเดียมหรือ อะไรที่มันเค็มๆเนี่ยก็กินอย่างนี้ได้เลยนะฮะแต่ว่าผมเนี่ย ชอบที่มันมีรสชาติหน่อย ก็ทำน้ำจิ้มแจ่วขึ้นมาอีกนะฮะ น้ำจิ้มแจ่วก็ใส่ซีอิ๊วขาว พริกข้าวคั่วมะนาว แล้วก็ถ้าใครชอบหวานเนี่ยก็ใส่น้ำตาลได้นะแต่จะใส่เยอะอย่างผมก็ใส่ไปนิดนึง mission นี้เนี่ยก็ ผมไปกิน โปรตีนเกษตรให้หมดนะปอเปี๊ยะเนี่ยให้หมด ผักเนี่ยเก็บได้คำเตือนนิดนึงคือแผ่นแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยถ้าแช่ค้างคืนมันจะแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากินหมดได้เลยก็ดีแต่ถ้ากินไม่หมดจริงๆนะครับแล้วกินไม่หมดเนี่ยแช่ตู้เย็นได้นะ แต่ต้องเอาออกมาไว้ข้างนอกแป๊บนึง ให้มัน หายเย็นก่อนแล้วมันก็อาจจะนุ่ม ใกล้ๆของเดิม นิดนึง ก็เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะฮะ คำที่หนึ่ง ใส่อะไรพริกเยอะไปเผ็ด แกมผักหน่อย คำที่สอง คำที่สามคำนี้ไส้แตกให้ช้อนหน่อย ต่อไปก็ คำที่สี่ ห้า เวลาทำแป้งเนี่ยมันมีปัญหาอย่างนึงคือ ระวังติดกันนะเพราะแป้งปอเปี๊ยะมันติดกันได้เนี่ยไส้แตกเลย มาต่อคำที่6กัน ดูคำที่7ไม่จิ้มบ้าง ลองไม่จิ้มดูคำที่7คำที่7ไม่จิ้มเนี่ย แต่ผมได้รสชาติของน้ำจิ้มที่มันติดช้อนอยู่ มันเลยโอเค <laughs> คำที่8นะฮะ จิ้มนิดนึง ต่อไปคำที่9 เลยครึ่งทางแล้ว เคี้ยวให้ละเอียดนะ ถึงจะเป็น พืชเป็นโปรตีนเกษตร แต่เคี้ยวละเอียดก็ดีเพราะว่าร่างกายมันจะได้ ย่อยง่ายขึ้น คำที่10ดูน้ำจิ้มเป็นลูกชิ้นนะ ขี้เกียจจับจิ้มนะ6ชิ้นสุดท้าย คำที่11 12คำที่13นะฮะ14 15คำสุดท้ายคำที่16 กินผักแถมนิดนึง ก็หมดแล้วนะฮะ มื้อนี้ ก็เป็นอาหารมังสวิรัติ อาหารคลีนมื้อหนึ่งของผม เมนู ปอเปี๊ยะสดเวียดนาม ไส้โปรตีนเกษตร ชื่อมันจะเห่ยๆหน่อยนะฮะแต่ถ้าใครมีไอเดียอะไรดีๆตั้งชื่อเมนูนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ แล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ